วณัฐนิชาชัยคิรินคุณครูนะครับตำชุมชนน่าอยู่รู้รักศาสตร์ของน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้คือเป็นคำขวัญของตำบลปราสาททนงนะครับประกอบไปด้วยผู้ถือป้ายนายฐานุรัตน์ประเมินชัยนางสาวรักวงคำป้ายมากมีวัฒนธรรมนายธนวุฒินิราชภัยนางสาวณัฐธิพรนาคเกี้ยวนะครับต่อมาเป็นเกียรติและแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะครับรัชกาลที่สิบชาวตำบลปราสาททนงมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเทิดทูนเหนือเกล้าแสดงความรู้สึกเคารพในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ก็นะครับประกอบไปด้วยนะครับผู้ถือป้ายนะครับเทิดพระเกียรติเด็กชายธนพลนินหุดและนางสาวณัฐพันธ์คำอุดตำแหน่งครูและก็พี่น้องสมาชิกนะครับอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ ได้อัญเชิญนะครับธงชาติและก็ธงสัญลักษณ์นะครับต่อมาริ้วขบวนนางรำนะครับวันนี้มีนางรำมาร่วมนะครับทำการแสดงจำนวน สี่สิบ ท่านเป็นการแสดงรำกันตรึมโบราณจากลูกหลานชาวตำบลปราสาทสนงซึ่งสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับลูกหลานยังคงรักษาสืบต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้รับชมการแสดงนะครับของชาวตำบลปราสาททนงนะครับ นะครับในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของกระบวนนายคุณองค์กรดีเด่นด้านการป้องกันควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์วันงดเครื่องดื่มสุรานะครับ เอาละครับนอกจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านชมการแสดงในชุดการแสดงเริ่มกันตรึมบูชาปราสาททนงได้บัดนี้ครับ
ปรบมือดั
ปรบมือดังๆคร
งัๆท่านนายกสุรพงษ์ศิลาอ่อนครับมายืนเป็นกำลังใจให้กับนางรำทุกคน
บ ท่านกำนันประจบแก้วพรหมครับ
ดาวบอกก็มาเช่นเดียวกัน
ประนอมอ่อน อังเอ็น
ท่านผู้ชมอย่าล้ำมาจนบดบังทัศนียภาพในการมองเห็นของท่านคณะกรรมการนะครับขอความร่วมมือทุกคนด้วย
ប្រសាទ
ปรบมือตามจังหวะกันตรึมด้วยก็ได้นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน รัชชา ห้านาทีครับห้านาทีกับการแสดงต่อหน้าคณะกรรมการ เพื่อเอาคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ คุณครูบุภาครับเป็นโค้ชคอยกำกับอยู่ข้างสนาม สุเทพหอมหวนยืนดูอยู่ห่างๆท่านนายกสุรพลศิลาอ่อนเตรียมรางวัลมอบให้กับผู้แสดง ท่านกำนันประจวบก็ด้วยกัน
ไม่น้อยหน้ากันท่านกำนันประจวบแก้วกลมก็เช่นเดียวกัน
เขามีลายผ้าไหมประจำตำบลด้วยนะครับลายผ้าไหมทอมือ
ลายทนวง
ลายทนวง
ทนวงแปลว่าอะไรครับ
ใช่ประดูไหมทนวง ไม่ใช่ทนง ประดูหรือไม่ใช่ทนง นะครับ
ทนงก็คือต้นประดู่นั่นเองนะครับ
ครับผมภาษาไทยเรียกว่าไม้ประดู่บ้านเราเรียกว่าเดิมทนวง จ้ะ สี่นาทีกับการแสดงของลูกหลานชาวทนวง ครับบทเพลงกันตรึมของสมานชัยนะครับ สมานชัยกันตรึมสุรินทร์
อ่อนช้อยสวยงามและสนุกสนานนะครับ
ครับผม ขอบคุณทั้งท่านนายกสุรพงษ์ศิลาอ่อนท่านกำนันประจวบ และก็ทีมงานตำบลปราสาททนงทุกท่าน แสดงเสร็จแล้วจะมอบผ้าไหมลายทนวงให้กรรมการหรือให้โฆษกครับนี่
ขอเสียง
ปรบมือดังๆครับ ให้
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำตำบลปราสาททนงอีกสักครั้งหนึ่งครับเป็นการแสดงนะครับในชุดการแสดงเรื่องกันตรึมบูชาโบราณสถานปราสาททนงนะครับ
ทำความเคารพ เนี่ย
นะครับ
เหมือนนักเรียนเลยอ่ะ โอ้ลายทนงหน้าทะออยโคโซกหนูลายทนงเนี่ย
ขอบคุณผู้ฝึกสอนนะครับอาจารย์บุภาดตุยวัฒน์ข้าราชการบำนาญนะครับที่ได้ทำจำลองนะครับองค์ปราสาทศิลาแรงนะครับราวพุทธศตวรรษที่ขนาดใหญ่ก่อสร้างด้วยอิฐหินปูนศิลาแรงเสมือนหนึ่งเป็นลมหายใจของชาวตำบลปราสาททนงมีอิทธิพลด้านความเชื่อเป็นเอกลักษณ์เป็นศูนย์รวมของสังคมให้เกิดความสงบสุขใช้วิถีชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับชุมชนการจำตั้งสักการะบูชา
ครับผม
ปราสาทแบบโบราณตั้งบายสีและนำเครื่องเซ่นบูชาถวายการแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ตำบลปราสาททนงพืชผักผลไม้การสร้างความมั่นคงปลอดภัยทางอาหารและถัดจากมานะครับเป็นขบวนเครื่องสักการะบูชาและของดีตำบลนะครับเป็นผู้นำชุมชนตำบลปราสาททนงนำโดยนางประจวบแก้วกลมกำนันตำบลปราสาททนงนายประทีปสมนิยามประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนงนางสาวศิวินีแผลงดีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนงพร้อมด้วยผู้นำชุมชนและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาททนงวันนี้ถึงเครื่องสักการะ ตรงเทพบูชาตามศาสนาฮินดูเป็นการบูชาเทวรูปในองค์ปราสาทตามด้วยเสือกกเกสารและตุงผ้าไหมนะครับต่อไปเป็นขบวนรณรงค์นะครับ ขบวนรณรงค์นะครับต่อต้านยาเสพติดนะครับแล้วก็มีการลดละปัจจัยเสี่ยงปลอดภัยนะครับบุหรี่โดยชมรมคนหัวใจเพชรเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะครับสื่อ สื่อถึงบุคคลที่สามารถลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลาสามปีขึ้นไปได้รับการยกย่องเป็นคนหัวใจเพชรและการป้องกันและควบคุมไข้เลือดออกการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรโดยอาสาสมัครอสมณประจำหมู่บ้านทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านวันนี้ก็มาร่วมรณรงค์ถือป้ายนะครับการควบคุมโรคไข้เลือดออกการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับและการรณรงค์การลดเลิกขยะที่ต้นทางนะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับองค์ตำบลปราสาททนงได้เสร็จสิ้นในการแสดงนะครับขบวนของดีตำบลปราสาททนงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพิธีกรจากปราสาท